กล่องแต่งปลดรอบเพิ่มประสิทธิภาพสำหรับ WR นะครับ มีทั้งหมด 4 โหมดสไตล์บังซัน AKK Racing วันนี้เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาชมกันครับ อันนี้ต้องขอบคุณลูกค้านะครับ สั่งมาแล้วก็รีวิวมาให้บังนะครับ ตัวกล่องแต่งนะครับ เป็นกล่องตรงรุ่นนะครับ ถอดของเก่าแล้วก็เสียบของใหม่ได้เลยนะครับ ติดตั้งได้เลย ไม่ต้องตัดต่อสายไฟใดๆนะครับ ส่วนปลั๊กตัวนี้นะครับ เป็นปลั๊กสลับกราฟนะครับ สามารถติดตั้งเสียบเข้ากับปลั๊กตัวเสริมได้เลยนะครับ จะใช้สลับกราฟในการปรับโหมดนะครับ โหมด 1 นะครับ บังจะทำการปลดรอบเครื่องยนต์ที่ 13,500 รอบ สำหรับโหมด 2 นะครับ บังจะทำการปรับเครื่องยนต์ให้เป็นเดินหอบนะครับ เพื่อเพิ่มลูกเล่นพิเศษเข้าไป สำหรับโหมด 3 นะครับ จะมีเดินหอบแล้วก็คันเร่งแล้วท่อจะยิงพุ่งไปนะครับ ใส่ลูกเล่นความน่ารักเข้าไปอีก สำหรับโหมด 4 นะครับ จะมีฟังก์ชันล็อกรอบออกตัวเข้ามานะครับ แล้วก็จะมีเดินหอบยกคันเร่งพุ่งปังนะครับ อยู่ในโหมดสุดท้ายเลยนะครับ กลับมาโหมด 1 ก็จะกลับมาสู่สภาวะปกตินะครับ เดินรอบแบบปกติเลย